ครับ แล้ว สวัสดีครับวันนี้หรือกด subscribe แล้วก็ไลค์ นะ ฮะ ทุกคนยังไม่ว่าทำไหนเพราะว่าผมไม่ได้เจอกับเพื่อนมานะครับนะ เส้นหมูก็ มันก็มีสงครามเลยเยอะไปเลยนะ เอาเล่นกันเลย มา ด่าทุกคะแนนนะ มา อุ๊ย นี่โอ้โห นี่เอา โอเค ชักเลย ไม่โอ้โหไม่มีสีไฟ อะไรเป็นตอนนั้นแน่นอน โอ้ยตาย เอาแล้วเอาแล้ว ละ โอ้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  อุ๊ยเป็นไงไอ้ มามามา จะนิญาตเลยจะนิญาตแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยดีดีดีโดนมาได้อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่จุด เอามา ดาบประทัดดาบเฮ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่ชักอุ้ยเอวอ่ะนี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัว แล้วถามว่า โอเค ไม่ให้กูเล่น ใช่ไหม มาไอติมเฮ้ยไอสควิต โอ้โหโอ้โห ลาบอ เศษไป มาดิมาดิมาดิ โอ้ยโดนสมแทนตัวเองโอ้ย ไม่โอ้โหมันแทนตัวเองเฉยเลย ไม่โอ้โหจะมาย้อนสอนแทนอุ้ย อุด นี่เรียบร้อยเรียบร้อย นี่นี่นี่ท่านคันดัด นี่นี่นี่เอาเต็มไป เรียบร้อยเรียบร้อยมา มาดิมาดิ มา ไอ้เรียบร้อย มวย คืออาสุดเจ้าเห็นสังเวียนแต่ตัดไปนี่นี่แต่เอา แน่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 แต่ตัดไปแน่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 ไม่เอาไป เจ้าสังเวียนเอ้ยอัน มารองเท้ายำตะมอน อุ๊ย โอเคอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับใครที่มาเห็น นะแล้วก็ดูจบ สวัสดีวันนี้ผมไป เลย